เข้าใจว่ะเพราะว่า คือทุกคนอย่างที่บอกมันคนละเมล็ดพันธุ์คนละมาจากสถานที่ต่างกันเพราะบางทีบางคนก็เปิดเร็ว บางคนก็ มันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ใช่โมเมนต์ที่ฉันจะมาเปิดอะไรให้เธอ คือบางทีมันการแสดงด้วยนะลูกบางทีบางคนเคยบอกคือมันยิ่งกว่าการแก้ผ้า มันเปิดหมดมันไม่ใช่แค่เปลื้องผ้าแล้วคุณเห็นแค่ร่างกายเราแต่นี่มันคือทั้งใจ ทั้งวิญญาณเราเลยที่จะต้องให้ทุกคนเพราะฉะนั้น ไม่อยาก force นะครับ ไม่ได้อยาก force ให้โอ้โหฉันต้องบอกทำไมคุณเป็นใครกัน อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันต้องใช้เวลาแต่ว่าสำหรับคนที่เปิดได้เร็วบางที อันนี้ในแง่ของการทำงานเนี่ย มันต้องอาศัยการแชร์เรื่องของอารมณ์ไปด้วยกัน คือครูเกตพอดีอยากจะรอให้ครบนะแล้วอยาก <coughs> จะขอบคุณทุกคนสำหรับวันเสาร์ คือ ด้วยความจริงใจเลยคือแบบสนุกจริงๆอ่ะ
อืมครับ
ครูกบครูบีครูปอยครูลักษณ์นะคะครูเต้นทุกคนคือทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยมันสนุกแล้วมันเป็นโชว์ที่ดีแล้วก็อยากบอกเด็กๆว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่แบบแสดงออกมาได้
อืม
แสดงออกมาได้ดีมากด้วยแล้วก็ <coughs> ในอาทิตย์เดียวอ่ะที่คุณทำอ่ะแล้วคุณทำได้ขนาดนี้นะครูว่ามันเป็นการพัฒนาที่แบบ มันยากเหมือนกันนะสำหรับคนอื่นๆที่จะทำแบบเรา แม้ว่าแต่ครูดีใจอ่ะอย่างทีบอกยังไม่พอใจ อย่างอิดอ่ะ
มีปัญหาอยู่ครับต้องดูมีปัญหาจังหวะเรื่องทางเทคนิคต่างๆเรื่องอะไรด้วยครับ
อือฮึ
แล้วก็ หลายๆจุดที่รู้สึกว่า ถ้าทำให้มันเข้าที่เข้าทางกว่านี้มันจะทำให้อารมณ์คนดูพุ่งได้มากกว่านี้เช่นฉีกเสื้อทำไมมานั่งคิดอีกว่าทำไมไม่หันหน้าฉีกวะ
อ่า
ทำไมมัวแต่แคร์เรื่อง blocking และฉีกด้านข้างเลยครับมันลืมคิดไป
อ่า
อืม
เหมือนตอนนั้นก็ตาม step ของมันไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม
ก็ดีใจที่ สุดท้ายจบแล้วยืนนิ่งๆได้
อืม1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วอยู่ค่อยไป
พอรู้สึกตอนนั้นก็ไม่ได้นับแล้วครับรู้สึกว่ามันเพิ่งรู้สึกว่าไอ้เวลาที่เรายืนนิ่งๆแล้วเรารับเนี่ยมัน
แต่ก็รู้สึกนิ่ง อืม
มีความสุขจังเลย
เหมื อนโดนถาโถมนะมันจะ
แล้วแบบซีนสุดท้ายของอิดก็ดีมากที่ตอนอิดจะเดินเข้ามาแล้วอิดทำอะไรไม่รู้ว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากมันไม่ใช่คือแบบเคยเห็นอิดคนคนหนึ่งที่เคยคิดท่าตลอดเวลาตอนออดิชั่นมาอิดจะคิดข้อที่แบบอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันแบบคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบวันนั้นตอนที่อิดเดินเข้าเวทีมันคือแบบเฮ้ยเนี่ยอิดมาแล้วอ่ะนี่คืออิด
อืม
ขอบคุณครับ
ครูไม่รู้ว่ามีใครบอกหรือยังว่าวันนั้นครูทุกคนร้องไห้หมดเลย
คุณรักพูดอยู่
หมดเลย ทุกคน มันแบบมันสนุกมากอะมันสนุกแบบ
เชิญค่ะเชิญ
อุ่นใจ
มันเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากแล้วถ้าแบบ ใครออกเราคงจะแย่มาก
โทษไม่ได้ฟังพี่แม็ก อ๋อโทษพี่
อย่างเวลาตอนหนูแสดงอย่างเงี้ยพออารมณ์หนูออกมา แล้วเสียงหนูมันก็จะสั่นครูเขาก็คอมเมนต์ว่าพยายามให้หาตรงกลางให้ได้ให้แบบว่าให้อารมณ์เท่านี้แล้วก็เอาเสียงอีกเท่านี้ให้มันไปด้วยกันอย่างเงี้ยตอนนี้หนูแบบ
หาตรงกลางให้ได้ เหมือนที่เราเคยทำเอ็กซ์ไซส์อันหนึ่งจำได้ปะ balance เรา balance ที่เรามีวันนั้นมีครูนุชกับครูมั้งวันศุกร์อ่ะ คือเวลาที่คนเราหาตรงกลางให้ได้มันต้องหาให้ได้หมดนะทั้งร่างกายทั้งเสียง ทั้งจิตใจเราบางทีมันต้องหาตรงกลางไม่งั้นเชิญค่ะลูกเชิญ
ขยับนิดนึง
เข้ามาใน
เข้ามาในหมู่บ้าน
ได้มานั่งในน้องหมีเลย
เมื่อกี้เอาลูกหมีไปขยมหัว
เฮ้ย
โอ้โห ขอ
เดี๋ยวพี่ไปตรวจ
งั้นหนูจะกลับมาทำไม
อ๋อครับ มีใครยังไม่ได้ตรวจ
กี่โล
ตรวจยังเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวเขามาเรียกเหรอลูก เดี๋ยวเขามาเรียกค่ะ
อยากคุยหมดอีกคน
เดี๋ยวขาดอีกใครอีกนะครับ
ตอนนี้มาแล้วเหลือพี่แอน
แอนคนเดียวปะ
เหลือแอนคนเดียว
เลือกที่นั่ง
สอนที่เต้นคอนเสิร์ตนี้ด้วยกัน
อบอุ่น
อบอุ่นทั้งคู่ทั้งหมี
เสียงดูเสียงมาแล้ว
ปานทอง
เปล่าเมื่อกี้คุยกับพี่ๆเขา ว่าอยากให้แชร์ความรู้สึกให้ฟัง
เป็นไรอ่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่า ก็
มีปัญหาอะไร
ครูอยาก
เหวี่ยง
ครูก็อยากรู้ไงเพราะว่าอย่างสัปดาห์แรกมาถึงสัปดาห์ที่3เนี้ยบางทีความรู้สึกอะมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วครูเกศก็ชอบรู้ความรู้สึกไงเรื่องอารมณ์เพราะว่ามันคือ วัตถุดิบอะของนักแสดงอะ แล้วครู ก็เลยบอกว่าบางทีดีใจคือเราไม่ได้แต่ร้อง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 อะ คือคุณเมื่อวันเสาร์นี่คุณแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้เอาแต่ร้องเพลงอะ ครูไม่ได้ จะบอกว่าการร้องเพลงมันไม่มีอะไรนะแต่บางทีสัปดาห์แรกได้เห็นว่าทุกคนเอาแต่ร้องเพลงอะ ทุกคนไม่รู้ว่ามันมีเรื่องของจิตใจเรื่องของความรู้สึกที่ต้องร่วมกับผู้ชมหรือแม้แต่ประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวต้องเอาไปแชร์กับคนอื่นเขา เอาแต่ร้องเพลงแต่พอมาสัปดาห์เนี้ย เมื่อวันเสาร์เลยมาขอบคุณ ด้วยใจจริงกับทุกคนว่าเฮ้ยมันสนุกอะ เรารู้สึกได้เลยแบบไม่เสแสร้งไม่เอาแต่ร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกดีใจ ก็เลยบอกทุกคนว่าเฮ้ยมันดีมันดีมากๆนะที่ทำแบบนี้แล้วอยากเห็นอีก เห็นว่าไม่ คือไม่เริ่มนี่คือคุณเริ่มไม่ได้แคร์กับทั้งแค่ตัวเองแล้วไง คุณทำแบบที่ศิลปินควรจะทำ คือการแชร์ คือการรับแล้วก็ให้แล้วก็รับอะไรเงี้ยตรงเนี้ยคืออยากบอกว่ามันดีมากๆแล้วก็ <coughs> ทำอะไรที่ยากยาก <laughs> เนาะยากยากเหมือนกันนะไม่มีใครทำแบบอาทิตย์เดียวแล้วเป็นแบบนี้อ่ะมันยาก เมื่อกี้คุยมาถึงพี่อิดก็บอกบอก ยังมีปัญหาอยู่หน่อย พี่แม็กอะ พี่แม็กนี่หนักเหมือนกันนะพี่แม็กกับพี่อิกแล้วก็พี่ซานิ หนัก
อะไรอ่ะ
ปากเหว
ความรู้สึก
เอาตอนที่ยังเล่นอยู่แล้วกันครับคือทีแรกเนี่ยก่อนที่วันที่แม็กจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่แม็กเล่นให้คุณครูดูวันศุกร์ครับรู้สึกปลอดโปร่งมากครับ แต่ทีนี้พอ คือรู้สึกว่าโอเคนึกภาพออกว่าถ้าเกิดเราไปอยู่คอนเสิร์ตเนี่ยเราจะส่งยังไงบ้างนะครับ แต่ทีเนี้ยพอไปถึง ครับ พอไปถึงวันจริงอะครับก็คือมันมีเรื่อง blocking เข้ามาแล้วก็มีท่าเต้นที่แม็กควรจะปรับอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยครับเลยทำให้แม็กกังวลเรื่องนี้ด้วยเลยทำให้รู้สึกว่าสื่อสารกับคนดูน้อยลงนะครับ เหมือนจริงๆแล้วจุดประสงค์หลักอันแรกคือต้องพยายาม จะ สื่อถึงเขาให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือรู้สึกเสียดายส่วนนี้แต่ก็คือก็มีความสุขดีที่ได้ทำโชว์นี้ครับ
แล้วพอ feedback มาเจออะไรล่ะไม่ใช่ feedback มันต้องมายืนอ่ะ ซึ่ง มันไม่ได้เป็นสิ่งที่คาดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ตรงนั้นมันยังไง
คือรู้สึกว่าทีแรกก็ตกใจนะครับว่าเราไม่ได้คาดมาก่อนแล้วทีนี้พอปุ๊บตั้งสติได้ปุ๊บโอเคอะไรจะเกิดมันต้องเกิดเราต้องเคารพความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับเราก็เดินมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากทำหน้าไม่สบายใจเลยเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรขนาดนั้นไม่อยากให้ทุกคนไม่สบายใจ ครับ คือว่าถ้าเกิดไม่ต้องออกก็ไม่เป็นไร
แต่หน้าคือครูก็เห็นนะคือพี่แม็กเป็นคนที่ควบคุม
ผู้ใหญ่
เป็นคนที่ควบคุมได้ดีแบบอารมณ์ต่างๆแบบไม่ยอม ให้มัน <laughs> ให้มันรู้ให้คนอื่นรู้สึกว่าจะไม่ดีไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยเห็น ก็มายืนก็รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำ ตรงนั้นเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ อารมณ์ของสัปดาห์แรกกับสัปดาห์นี้เป็นไงมีกำแพงอย่างที่พี่อีกบอกนะ สัปดาห์แรกๆก็ยังมีกำแพง ครูว่าแม็กก็มีกำแพงอยู่มากเหมือนกันในแง่ที่ มันมีฟอร์มอะไรบางอย่าง
ที่ติดตัว
ซึ่งเป็นฟอร์มที่ดูดีด้วยอะแต่ว่าพอมาเจอความหลากหลายปุ๊บอะ
ครับ
ครูว่าแม็กเริ่มละลายฟอร์ม เฮ้ยเริ่มแบบเออมีอย่างนี้ด้วยเนาะเราต้องทำแบบนี้นี่นา อะไรอย่างเงี้ย อันนี้
แม็กรู้สึกโทษนะครับแม็กรู้สึกดีนะครับที่ได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่า บางทีมันอาจจะเข้ากับเรามากขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยครับ ให้ทำให้เรารู้จักอะไรมากขึ้นด้วยครับ
เล่นอะไรได้เยอะ เนาะ พี่ออฟพี่ออฟ
ตอนนี้รู้สึก ทำออกมามันก็โอเคแต่ว่า มันดูแล้วมันก็เหมือนตอนซ้อมมันไม่มีอะไรแปลก ที่ตอนแสดงที่บนเวที
พอหันมาดูเทปมาอะไรแล้วมานั่งคิดใช่ไหมหรือว่ายังไง หรือว่าคิดในขณะที่กำลังอยู่บนเวที
มันก็จากที่ครู บอกด้วยว่า ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า ได้อะไรน่าจะได้อีกอ่ะน่าจะได้อีกแต่ว่าดูแล้ว มันยังไม่สุด
ตอนแรกที่ยังไม่บอกออฟคิดว่าสุดยัง
อะไรนะฮะ
ตอนแรก
ตอนแรกที่คุณครูยังไม่ได้คอมเมนต์
ออฟคิดว่าออฟทำ
ความรู้สึกเป็นยังไงอ่ะ
ดีมากแล้ว
อิ่ม
ถูกป่ะ
ทำเสร็จแล้วอิ่มใจไหม
อิ่ม
พอแล้ว